สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ในวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะครับนายรณรงค์นครจินดานะครับมาเป็นประธานในพิธีแล้วก็มีประธานร่วม ในพิธีในวันนี้ก็ได้แก่นายกรกฎชาวเจริญชนนะครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปราจีนบุรีนายพงศิษฐ์เนื่องจำนงนะครับปลัดจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ พันตำรวจตรีวินัยนุชชาผู้บังคับการภูธรตำรวจจังหวัดปราจีนบุรี
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ตระหนักถึงความสำคัญการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน ในกระบวนการเลือกตั้งท้องถิ่น ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญตามวิถีระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข
ครับวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเปิด การดำเนินกิจกรรม Big Day ทุกเสียงคือพลังเลือกตั้งสุจริตใช้สิทธิโปร่งใส เป็นการปล่อยขบวนรถยนต์ประชาสัมพันธ์เพื่อรณรงค์เผยแพร่และประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง สมาชิกสภาและ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ในจังหวัดปราจีนบุรีเราณบัดนี้ครับ
เรียนเชิญครับ
ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธิโปร่งใส 28 พฤศจิกายนนี้ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นไปเลือกตั้งอบตกันนะคะ
ทุกเสียงคือพลังเลือกตั้งสุจริตใช้สิทธิโปร่งใส
เรียนเชิญนะครับพี่น้องประชาชนนั้นได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับในการเลือกตั้งสมาชิกและเลือกตั้งนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักงานกกท.ก็จะคอยกำกับดูแลนะครับแล้วก็รวมถึงส่วนราชการที่อยู่ในการกำกับดูแลของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็จะช่วยกันดูแลไม่ให้มีการใช้สิทธิ์ใช้เสียงที่ มีการทุจริตนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับในวัน อาทิตย์ที่จะถึงนี้สำหรับวันนี้เองเนี่ยเป็นกิจกรรมการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชน พร้อมกันทั่วประเทศนะครับโดยการ จัดขบวน รถประชาสัมพันธ์นะครับไปทุกพื้นที่ของอบต.เรามีอบต.อยู่55 แห่ง ทุกอำเภอก็จะจัดกิจกรรมเช่นเดียวกับที่ว่าเนี่ยพร้อมกันทั่วประเทศนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับโดยสุจริตในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับ